สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้พาไปบ้านดอนนะครับใครที่หลายๆคน FC ทั้ง FC วิถีไทยบ้านแล้วก็ FC ทั้งสองช่องนะครับสอบถามมันเข้ามาเยอะมากเนื่องจากตอนนี้ตรงๆก็คือว่าดอนเขาสร้างบ้านนะสร้างบ้านทีนี้มันก็แบบบริหารจัดการเองทั้งหมดนะครับซื้อของซื้ออะไรช่วงวุ่นหน่อย
โรคระบาดด้วย
ใช่แล้วก็ช่วงโควิดอะไรด้วยนะฮะดอนก็เลยหยุดออกคลิปไม่ได้ว่าเลิกทำนะครับหยุดออกคลิปกับคุยกับดอนอยู่เรื่อยๆว่าเมื่อไหร่จะออกเงี้ย เนี่ยดอนกำลังจะเริ่มออกคลิปให้ท่านผู้ชม FC ที่คอยติดตามแล้วนะครับวันนี้จะไปเยี่ยมดอนจะไปดู ไปทักทาย เพื่อนที่บ้านเลยที่บ้านที่เขาสร้างนะครับแล้วก็เอามีอะไรไปฝากน้องวันนี้
แตงโมที่เราเก็บไว้ไปเลือกแตงโมไปฝากพี่ดอน
ใช่เรามีแตงโมนะครับ ไปเลือกแตงโม
กันฝนนะเนอะ
เอาไหนบ้าง
เอาอันนี้คือล้างแล้วเนาะน้องที่น้องล้างไว้
อือฮึ
โอ้
อันไหนเอาหยิบมาน้องหยิบมา
ลูกสวยๆ เอาลูกสวยๆไปฝากพี่ดอนด้วย
มาเคาะไหม
เคาะทุกลูกนั่นแหละ
สุกแล้วแหละ
ลูกนี้อีกไป
พี่ก็ไม่ได้กินอันใหญ่ดิ
นี่ไงอันใหญ่ เนี่ยสองลูกโอเคนะ
อะไร
ไม่อันนี้ไม่ใช่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหน
โอเคอีกลูกนึงเอาลูกเล็กนี่
เนี่ย อันนี้ เดี๋ยวอันนี้เอาเดี๋ยวพี่เลือกเองนี่ ลูกเลือกเลี่ยงเนี่ย โอเคไหม
แล้วก็ไปเลือกในตะกร้าลูกเล็กอีกคละๆกันเอาไป
อ๋อแหมมี
คือน้องแยกเกรดไว้แล้วเอาอีกสักลูกนึง นู่นไม่เอาลูกนั้น
เนี่ยอันนี้สุก
ไม่
ตรงไหน
นั่นแหละ
เนี่ยนะ
ลูกนั่นแหละ
สุกที่ไหนเนี่ยดูดิบุ๋ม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 เฮ้ยมันจะระเบิดละ
เอาเหรออ๋อไม่ได้หรอ ตรงนี้นะ
ลูกนี้แหละอ่ะ
โอเค
ดูป้ายเรา
ไปฮะ
ก็คือจะไปถามดูว่าเอ้ยเป็นยังไงวะทำไมหายไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ออกคลิปตั้งนาน
พี่
FC ตามหา <laughs> คอมเมนต์ในช่องผมเยอะแยะเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะฮะ
แล้วพี่เจอพี่ดอนครั้งล่าสุดนี้เมื่อไหร่ อ๋อ
จริงๆเจอดอน
ที่มายืมเครื่องปั่นไฟปะ
ใช่ผมเองก็เจอดอนไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าดอนติดงานทำบ้านอย่างเงี้ยแล้วผมก็ติดงานติดตั้งอยู่ตลอดเงี้ยมีงานติดตั้งที่ต้องออกไปนอกบ้านตลอด
อ๋อ แล้วพี่ดอนเขาก็ย้ายไปเกาะบ้านสร้างบ้านที่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะเนอะ
ใช่ที่หมู่บ้านของขวัญช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเส้นทางมาบ้านหลังน้อยนี่ก็จะยากนิดหนึ่งยิ่งช่วงลมมรสุมนะที่ฝนตกติดต่อกัน5-6 วันนะก็จอดรถอยู่บ้านนะครับ <laughs> ช่วงนั้นก็
หน้างานก็ออกไม่ได้สิ
งานก็จะไม่ค่อยมี ใช่แล้วงานก็จะไม่ค่อยมีเพราะช่วงนั้นมันลมมรสุม
โอเคไปเนาะ
ไม่ต้องกดก็ได้ครับ สูงเลยตรงนี้ เอาไว้ที่สุดจัดเลย ก็เดี๋ยวจะถึงแล้วนะฮะทางไปบ้านดอนเนี่ยแถวนี้เขาปลูกทุเรียนกันเยอะสวนผลไม้เริ่มเยอะขึ้นนะ
ใช่ไหม
แล้วก็เป็นจุดที่ทำเลและวิวดีมากๆข้างบนเนี่ยภูเขาอันนี้ภูเขาพนมดงรัก เทือกเขา เนี่ยเนินตรงเนี้ย slope ขวามือนี่สวนทุเรียนที่แบบให้ผลแล้วนะเนี่ยตรงขวามือเนี่ยอันนี้นี่
อ๋อ ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ นี่ไงตรงนี้มีเงาะด้วยน้องเงาะเต็มต้นเลยน้อง
อืม โอ
โอ้
้
เงาะนะ <laughs> นั่นทุเรียน ต้นทุเรียนฝั่งนี้เขาจะเลี้ยงแพะนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมคอกแพะ
อืม
เห็นเขาเลี้ยงอยู่ แพะกลางมุ้งอยู่ในมุ้ง
อ๋อเป็นเนินมีแหล่งน้ำสวย
อันนี้สวนทุเรียนนี่แหล่งน้ำดูแหล่งประปาเขาเนี่ยแล้วบ้านดอนอยู่ข้างหน้านะอู้ดูกล้วย
อ๋อนี่ อ่ะจะ อันนี้คือจะถึงบ้านพี่ดอนแล้วเนาะ
ใช่จะถึงแล้วครับ นู่นไงเห็นไหมมินิมอล
ไหน
นี่บ้านจะเสร็จแล้วเห็นไหมซ้ายมือเห็นไหม
อ๋อ
นี่ไงมีโดมเห็นไหม นะเขาอยู่นั่นแหละฮะเราถึงบ้านเขาแล้วนะ
ใส่แมสด้วยนะคะ
มัน ดูนะเขาเป็นยังไงเขาถึงหายเงียบกริบ
อันนี้คือบ้านใหม่พี่ดอนเนาะ
ใช่
จะเสร็จแล้วนี่
กับขวัญ แต่ขวัญก็น่าจะกลับไปแล้วช่วงนี้ไปไปกลับกลับอยู่ช่วงนี้ นี่ครับ
เป็นแบบสไตล์มินิมอล
สังเกตบ้านดอนสีขาวแล้วก็จะมีโดมผักนี่แหละบ้านดอน
โอเคนี่คือบ้านพี่ดอนใส่แมสด้วยนะใส่แมสด้วย
ไปฮะมาฮะ ไอ้ใหม่พี่ขึ้นปะ นี่ครับบ้านอย่างสวยมากนะฮะ บ้านอะไรนะน็อตเน่าเมาเมาอะไรน่ะ
ใช้บ้านแล้วกัน
<laughs> ติดตามช่องวิถีไทยบ้านเลยฮะ โอ้ยฝั่งนี้ดูแวบๆก่อนนี่ ดูข้างหน้าเขามีทำอันนั้นไว้รอแล้วศาลากลางน้ำเขานะ
อ๋อวิวสวยนะ
ไหนอยู่ไหน ฮะ น่ะ ไอ้ท่า <laughs> อ่ะ ไป่ะรอนะ
โอ้มาเป็นเข้ากล้องเลยนะ
<laughs>
โอเคสวัสดีครับ
นี่ครับดอนอยู่นี่ครับเขากำลังพูดเยอะอันนี้อ่ะ
Okay.
อันนี้ แตงโม
อันนี้คือนายปลูกเอง
ใช่ที่แม่ปลูกกันแหละที่บ้าน
สุดยอด ผมอิจฉามากเลยผมไม่มีเวลาปลูกเลย
แหม เนี่ยครับหลักๆก็ดอนวุ่นกับบ้านอยู่
อยู่แต่อย่างนี้ฮะ นี่พอดีกำลังติดตั้ง
นี่กำลังติดนะฮะเดี๋ยว
ประตูห้องน้ำอยู่
ไปนอนเลยไหม ไปนอนเลยไหม
จะดูการติดตั้งก่อนไหมฮะ อินเสิร์ตภาพผมทำงานก็ได้
เอาอินเสิร์ตมาก็ได้อะตอนแรกว่าจะให้ไปติดตามช่วงในไง
อ๋อ
เออ
โอเค
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ผม ติดตั้งบานพับ
ตามบานพับ
พอดี อ่ะลองดูก่อนพอดีมันเกิดมีปัญหาในการ คือมันไงมันติดพื้น
อ๋อ ก็เลยต้องเอาขึ้นนิดนึง
เจี๊ยบดิ ไหนลองโลกเริ่มเจี๊ยบดิ
อ๋อ
นี่ช่างก็บอกว่า ไม่ติดแน่นอน นี่คุณมาไงเนี่ย
ไอ้ขี่รถมา
อ๋อ
เออ
นี่ช่องแรกเลยเนี่ยเพราะปกติผมยังไม่เปิดเผยยังไม่ให้ใครถ่ายเลย
ช่องแรก ก็ว่าแหละก็มีเพื่อน FC อ่ะมาคอมเมนต์ถามหานาย
คือยอมรับครับว่าผมหายไปจริงเพราะผม
เออ
คือทุ่มเทอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะพาไปเดินชมปะ
เออพาเดินชนบ้านที่หนึ่งสวยมากเลย
สวยมากเหรอ
เออ
จ้างได้นะ
นี่ไง ได้เนี่ย แค่จุดนี้เนี่ยโอ้โหแบบ
ทำไม
มึงทำอะไรเนี่ย
คาเฟ่
คาเฟ่ได้นะเนี่ยทั้งคาเฟ่ทั้งบ้านทั้งอะไรไม่รู้เนี่ย
คือ มันก็คือพยายามทำให้ตามไลฟ์สไตล์ใช่ทีเดียว
ทีเดียว ไม่ต้องต่อเติมอะไรอีก
คือเป็นที่ทั้งบ้านและที่พักผ่อนที่นั่งกินกาแฟอะไรต่างๆ
เออใช่ อืมโซนกาแฟเยอะมากเลย
โซนกาแฟอันนี้โซนเนื้อย่าง
ฮะ โซนเนื้อย่าง
<laughs> โซนเนื้อย่างแบบเรามีวิวมีภูเขามีทุ่งนาแล้วก็มีน้ำ
นะฮะ เออ อืม
ให้ชมนั่งอยู่ตรงนี้
แล้วก็เนี่ยเห็นนั่นน่ะฝังเสาไว้เห็นนะจะทำอะไรศาลาอีก
ใช่ก็จะมีกระท่อมศาลาอีกก็เป็นการสร้างระยะยาวมาก
ผมว่านายอ่ะทั้งปีเนี่ย คืออาจจะทั้งปีอ่ะถ้าสร้างบ้านขนาดนี้ไม่มีเวลานะฮะ ผมแค่ลงรถกับบ้านนิดหน่อยยังจะ <laughs> เออ
โอ้ก็เหนื่อยจริงคือที่จริงพอดีเมื่อเช้าผมถ่ายคลิปอะไรเนี่ยผมถ่ายเสร็จแล้ว
ก็เออ
คงจะได้วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ลงคลิป
โอเค
เพราะว่า
ก็นี่
คุณผู้ชมนี่ถามหากัน
FC
ถามหากันทุกวันเลย
FC มาแมนเนาะวิถีไทยบ้านหายไปไหน
นะพามาแล้วนะ FC ทั้งสองช่องเลย
ยังไม่เลิกทำช่องนะ
ยัง
ยังไม่เลิกทำ
อันนี้คือบ้านประมาณ 98% แล้วนะอีกประมาณ
เออ
2% แต่ 2% นี้ใช้เวลาประมาณเดือน
อันนี้หมดไปกี่ล้านละ เลยกลมๆนะ
อ๋อถ้าตีไปกลมๆอยู่ที่ประมาณน่าจะล้านห้าล้านหก
อืมคือยุคนี้ตั้งแต่เราอันนี้มาเราอยู่กับเหล็กกับอะไรเนาะของขึ้นเยอะขึ้นจริงๆแพงมากๆครับ
ประมาณนั้น แพงมากอันนี้ไม่บอกเลยให้บ้านหลังเนี้ยแค่ผมไปซื้อเหล็กยังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะ
อืม อืม
ผมหมดไป140,000ละ
อืมอืมอืม
แค่เหล็กเฉยๆผมยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
อืม
<laughs> คือก็นะคือหลายคนเคยสร้างบ้านเนี่ยก็อาจจะรู้ดี
ใช่ครับผม
นะ พอบางคนมองว่าบ้านแค่นี้เองทำไมหมดเยอะจัง
อืมนี่ท่านผู้ชมมาดูบ้านตัวอย่างได้นะผม confirm ว่าบ้านหลังน้อย confirm เลยเนี่ยผมเข้ามาตอนแรกที่เข้ามาก็คือเพิ่งทำโครงสร้าง
confirm ว่า อ่าฮะ
แต่พอทำออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเออมันเป็นคาเฟ่กึ่งบ้านกึ่งคาเฟ่กึ่งอะไรไม่รู้จิปาถะเนี่ย
<laughs>
ใช่มันเขาเรียกว่าเป็นบ้านแบบที่อยู่แล้วตามใจคนอยู่อ่ะสบาย
แล้วก็ข้างหน้าจะมีโดมผักด้วยสำคัญเนี่ยนะ เออ ใช่
ตามสไตล์เพราะว่า
สบาย
อืม
คือหนึ่งคือแฟนผมก็คือชอบกินกาแฟ
ใช่ไงเออเออเป็นที่พักผ่อนในตัว
ชอบแบบ ใช่คือเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพเขากลับมาเขาอยากมีที่พักผ่อน
ไปเลย อืม ใช่
อยากเหมือนเราไปเที่ยวอ่ะแต่เราไม่ต้องไปไหนเราอยู่บ้านเรา
อืม ใช่นั่นแหละจริงๆผมเองก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันแต่เราก็อยู่บ้าน
เดี๋ยวบ้านหลังน้อยก็เดี๋ยวจะเกิดแน่นอน
เกิด
ผมจะไปรับสร้างให้
ได้ได้
มาเดี๋ยวเดินชมนิดๆหน่อยเฮ้ยนี่เอานี่ดูนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ผมเก็บเมื่อเช้าเลย
โอเค ข้าวโพด
เป็นข้าวโพด เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสม
อืม ใช่ไหม
ก็มันมีทั้งสีเหลืองสีม่วง
อืม
แล้วก็สีขาว คือสามรสชาติผสมกันอ่ะ แต่ก็นายก็เป็นคนแรกแล้วที่ผมจะให้คุณเนี่ย
ก็ผมมาบ้านคุณคนแรกไงถ้าคือผมอดไม่ได้แล้วเขาถามมาเยอะโอ๊ยไป
<laughs> ไม่
<laughs>
<laughs> คือเนี่ยคือพยายามแบบเอาให้เสร็จปุ๊บ
ไม่ตอนแรกก็จะมารีวิวมาตั้งนานแล้วผมเองก็ติดงานติดตั้งแล้วก็ผมก็ทำลงรถ
อืม อือฮึ นงเขาก็งานเยอะด้วยแหละเนาะ
ทำอะไรไป
ใช่
เออออฟฟิศน้อย
ไม่ใช่อุ้ย ตั้งแต่คุณสร้างนั้นน่ะผมโอ้
ๆนายยังไม่ได้ไปตั้งแต่ขึ้นทำลงรถยังไม่เคยเห็นเลย
ผมแทบจะยังไม่เคยไปเลยเลย มีบ้านหลังใหม่อีกแล้วอ่ะสุดยอดเลยนะครับ
เออ <laughs> บ้านน้อยเอ้ยบ้านหลังน้อย
แล้วก็คือตรงนี้ก็ฝากนะครับคือเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปแล้วนะครับเริ่มทำช่องเริ่มทำ
อืมอืม
ต่อเนื่องนะครับก็อ่านแนวพวกปลูกผักแล้วก็เรื่องไอเดียเรื่องอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับก็เข้าไปติดตามกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ
อืม ใช่ใช่
FC เก่าๆที่ถาม
อืม
นงเข้ามานงก็บอกผมตลอดว่าถามมาตลอดถามตลอด
ถามมาตลอดไงเออ
ผมก็ขอบคุณทุกคน
จริงๆ FC ให้มาอัปเดตหน่อยแหละแต่เราก็ยังไม่ได้มาตอนนี้ก็โอเคจะ บ้านจะอะไรจะเสร็จแล้วก็ มันวุ่นจริงนะเวลาซื้อของเองแหละงานโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่างานรายละเอียดขั้นสุดท้ายโอ้
โอ้ยงานรายละเอียดสุดยอดจริงคือหลายๆคนบอกว่า
ของแบบ เยอะมาก
ผมสร้างช่วงแรกดูว่าโอ้ผมสร้างเร็วมากสร้างเร็วมาก
ใช่มันจะไปค่อยๆบีบ
งานโครงสร้างเร็วมาก
ความละเอียดค่อยละเอียดขึ้นเออ
งานโครงสร้างนี่คืออะไรแป๊บแป๊บต่อใส่หลังคาทำนู่นทำนี่แป๊บเดียวแต่พอรายละเอียดปุ๊บโอ้โห
อืม อืม
ผมทำแค่นิดเดียวเป็นทั้งวันอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้
ในอย่างไอ้เชิงชายพวกเนี้ยบัวพวกเนี้ยกว่าจะอันนี้คุณทีมช่างคุณพ่อทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่ช่างคุณพ่อแล้วก็แต่คือผมก็เหมือนผมเป็นทั้งเจ้าของบ้านคุมงานซื้ออุปกรณ์แล้วก็ทำด้วย
เราก็ แล้วก็ทำด้วยบางตัวก็ทำด้วยเพราะว่าบางที เขาก็ไม่เข้าใจที่เราต้องการอ่ะบางทีเราก็ต้องอันนี้ให้เขาอะไรเงี้ย
ใช่ ช่างทุกคนมีฝีมือนะแต่คือบางทีเขาไม่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงว่าทำยังไงเขาก็จะทำในแนวที่เขาเคยทำแล้วก็ง่ายสำหรับเขา
ใช่แต่ว่า ใช่เรา ต้อง อืมอืมใช่อืม
แต่ถ้าเราควบคุมเองอ่ะเราจะได้ตามความต้องการ
แล้วบ้านแบบเนี้ยบางทีมันเป็นใหม่ๆของช่างแถวนี้ด้วยมันเป็นบ้านสมัยใหม่มินิมอลสมัยใหม่นะฮะไป
ไปคุยกันข้างนอกคุยข้างหน้าบ้าน
แล้ว คือ
ผมเดี๋ยวผมให้
ไม่ผมเอาไปหมดไม่ได้ไงนายจะเอาให้ทั้งหมดแต่เอาไปไม่ได้
ผมบอกคุณตอนไหน
<laughs>
ใช่ไม่ถึงด้วยซ้ำอ่ะ
แหม แล้วผมให้ไฟนายมานายจะติดตรงไหนเนี่ย
ผม
คือผมจะพร้อมจะติดตั้งให้เลยเอาเสาสวยๆเอาเสาสีขาวนะเตรียมไว้ให้ผ่มเออได้
นี ตรงนี้เพราะว่าผมอยากให้มันสว่างอยู่หน้าบ้าน
ขอ5 เมตรมันถึงจะแบบเหมือนนี่เลย
อยากได้6 เมตรนะผมให้6 เมตรเลย
ได้ 6 เมตรเลยแล้วแต่นาย
เหล็กเส้นหนึ่งอันนี้ก็ด้านหน้าก็ได้ถ่ายแล้วเนาะ
เหล็ก อืม
ค่อนข้างที่จะ ออกแบบนานอยู่พอสมควร
นี่แหละ
ในเรื่อง
คือ
สีเรื่องอะไรต่างๆ
มาเรามาอยู่จุดนี้เนี่ย เราก็เป็น feel เหมือนไปเขาใหญ่เลย
ใช่ไหม
เออตอนหน้าหนาวนายก็กางเต็นท์นอน
นี่ไงลานข้างหน้าผมจะ
เออ <laughs> ไม่ก็หน้าหนาวก็สร้าง feel เองไง
ไม่คือ อยาก feel แบบนอนนอกบ้านอยาก
เออ
feel แบบนอนแบบ
สนามหญ้าใช่ไหมตรงนี้สนามหญ้า
หนาวหนาวอะไรสัมผัสอากาศอะไรเงี้ย
ได้เลยดอนเนี่ย
โดมตัวใหญ่เชียวตรงนั้น
อืม
โดมผลักไป
ทางนู้น
ฝั่งนู้นนะ
อันนี้ก็เป็นโรงเรือนก็ตั้งตั้งแต่สร้างบ้าน แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ปลูกอะไรจนแบบพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นเกาะโรงเรือนหมดแล้ว
อืม แล้วอะไรข้างๆบวบวะ
<laughs> บวบ <laughs> บวบจนบวบขึ้นแบบได้กินแล้วอ่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย
เออ
แต่คือ ระบบ
พร้อมละ
พร้อมทุกอย่างแต่อยู่ที่ตัวผมเนี่ยแหละ
อืม อันนั้น อันนี้สเปรย์น้ำลงมาจากด้านบนใช่ไหม
ใช่เป็นหมอกเป็นแบบระบบหมอก
เออ ปลูกได้ทุกฤดูแล้วทีเนี้ยอะไรที่ปลูกยากๆควบคุมยาก
ใช่ควบคุม ใช่ต่อไปก็ผมก็จะนี่แหละ
ๆอืม
เน้นเรื่องอาจจะไม่เยอะแต่คือพยายามให้หลากหลายเพราะเรามีโรงเรือนเดียว
ใช่ อืม
ก็จะปลูกเป็นแหล่งความรู้ให้กับทุกคนนั่นแหละแล้วก็พื้นที่ฝั่งนู้น รอบๆนี้ก็เป็นของผมนั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่
ถึงนู่นใช่ไหม
ก็คือจะขุ
อนาคตก็คงจะขุดลอกทำ
ดลอกแล้วก็เหมือนโคกหนองนาเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ปลูกพืชเนี่ยคือ
คือบอกตรงๆนะทำเลของบ้านนายเนี่ยของกับขวัญเนี่ยมันเป็นทำเลทองนะ
เดี๋ยว
ใช่จริงๆ ข้างถนนแบบเนี้ยเป็นทำเลทองถ้าเป็นผมก็คือ คงจะมีของแบบสดจากสวนตั้งขายหน้าบ้านเป็นแคร่เล็กๆตั้งวางไว้ไผ่
ใช่คืออนาคต เห็นเสา
หน่อไม้
สามต้นนั้นไหม
เออ
นั่นคืออนาคตที่ผมอยากจะเปิดร้าน
เออได้
วางแผนไว้อยู่ว่า
อืม
คือเผื่อแบบเพราะเส้นนี้มันเป็นเส้นมาท่องเที่ยวของอำเภอเราด้วย
ใช่ จะเป็นเขื่อนน้ำตกฝั่งนี้เออ
มีเขื่อนน้ำตกมีวัดเขาศาลาอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นทางผ่านตรงนี้พอดี
ใช่ครับอืม อืมอืม
แล้วก็ตรงนี้ที่นงมาติดไฟโซลาร์เซลล์ให้ Okay.
อันนี้ก็ลงรถ
ลงรถนะแต่ก็รกๆอยู่เพราะว่าอุปกรณ์
อืม ยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จอืมยังไม่เคลียร์
ยังไม่เสร็จ อันนี้ไฟต้องขอบคุณนะครับนงมาติดให้ยังใช้ได้ดีปกติสว่างปกติ
มันยังสว่างอยู่ไหมเนี่ย <laughs> รุ่นต่อไปจะใหญ่กว่านี้ความสว่างจากคงที่ตัวนี้จะ drop 30เนาะช่วงเช้าเช้าตี 5 มันจะ
ช่วงเกือบเช้า
drop ลงอันนั้น30%รุ่นใหญ่นั้นก็คือแทบไม่ drop เลย
อืม
เออ อันนี้ส่วนนี้อะไรคืออะไร
ไม่แน่นะกว่าบ้านจะเสร็จกว่าได้ขึ้นบ้านใหม่นะ
เสาไฟเอามาตั้งก่อน
หมายถึงว่ารุ่นใหม่ของบ้านหลังน้อยอาจจะออกแล้ว
อ๋อจะออกมาอีกเหรออ๋อไอ้ตัวนี้ก็เป็นลานเขาเรียกว่าทำกิจกรรมพวกซักรีดพวกตากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เผื่อแบบ
<laughs> เออเออ ซักรีด ตากอะไรเงี้ย
เรายังไงทำกิจกรรม
คือเอาพื้นที่ไว้เยอะๆก่อน
ข้างหลัง อืม
คือเราบ้านนอกอ่ะมีพื้นที่เยอะเอาไว้ทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยอันอย่างเงี้ย เขาโพดยิ่งเป็นผักสลัดนะคอยดูโรงเรือนเขานะมันจะแบบเขียว
นี่ตรงนี้นี่หลายคนบอกว่าเห็นว่าทำไมมันหญ้ามันตาย
มากๆเลย
อันนี้คือ
ออร์แกนิก
ตัวเป็นออร์แกนิกนะครับลองทดลองฉีดก็ได้
อืม อืม
แล้วก็บางส่วนก็ที่มันแบบเพราะมันหนาหญ้ามันหนามันก็เลยแบบยังมีเขียวๆขึ้นมาแต่ตอนที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นผลแล้วก็พอใจมากตรงนี้
อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วก็อันนี้ครับเพราะตรงนี้ดินมันเป็นดินขุดจากสระตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วก็พวกสารอาหารมันจะไม่ค่อยมีก็เลยต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเค
สระใช่ไหม อืม แต่ก็เด่งแต่งานทุกต้นเลยนะ แต่งานเด่งแต่งาน
แต่งานคืออะไร
มันดีดขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
โอ้ทำก็ได้ปกตินะคะ
<laughs> เออสูง เนี่ยผลผลิตเนี่ย
เอาใหม่แล้วคำถาม <laughs> อ๋อผมจะวางผมได้วาง
ในอนาคตก็คือจะโซลาร์เซลล์เสริมแบบนิดๆหน่อยๆพวกอย่างเช่นพวกไฟดับเนี่ยต้องใช้ไฟอย่างเช่นครัวตู้เย็นเครื่องซักผ้าต่ออะไรเงี้ย
ผมจะวาง พวก ครัว ปั๊มอะไรอย่างงี้
พวกปั๊มอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยว backup
แต่คือผมจะใช้ตอนที่ผมจะสร้างร้านอยู่เพราะว่าหนึ่งคือผมใช้คือร้านเนี่ยต้องใช้ไฟกลางวัน
เออ ใช่ใช่อืม
อาจจะมีแอร์มีอะไรเพราะว่าเป็นกาแฟก็ต้องมีโซนของแอร์ห้องแอร์เป็นโซน open อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องใช้โซลาร์เซลล์ก็คงจะเป็นของบ้านหลังน้อยนะฮะมาจัดการให้
อืม ที่ผมเปิดคำถามนี้ขึ้นมาก็คือล็อกตัวไว้ก่อน
<laughs> ผมก็รู้แหละ
<laughs> เออมีคลิปแล้วนะ
<laughs> ตัดตรงนี้ออกนะ
อ่า
<laughs> ประมาณนี้อะทุกคนคนเข้าใจ
เออ ตรงเนี้ยเนี่ยนายคงจะพิมพ์ว่าวิถีไทยบ้านอ่ะนะ ไว้ให้ลูก
นายรู้ไหมว่าไม่ใช่
ค้ามาอะไรอีกอ่ะ
เป็นลิเวอร์พูล
โอ้ไอ้ขวัญไอ้ขวัญ
<laughs> ขวัญ ชอบมากเป็นแฟน้คลับเป็นตัวแบบ
โอ
ชอบจริงๆอ่ะคือจะใส่โลโก้
เออ โลโก้ไงโลโก้ข้างบนก็วิถีไทยบ้านไงขวัญดอน
ให้เขา
Channel อะไร
เนี่ยคือผมอยากจะใส่อยู่อยากจะใส่แบบเป็นชื่อ
อืม
channel
ใช่เผื่อลูกค้ามากินกาแฟก็แวะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ขับรถผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
ก็คงจะนะก็เธออีกครั้งหนึ่งครับก็ฝากช่องนะฮะ
เออ อืม
วิถีไทยบ้าน Channel
คลิป จะออกวันไหน
คลิปจะออกอาจจะ
อีกกี่วัน
วันหรือ2วันอะไม่เกิน2วันนี้นะครับติดตามกันได้
นะฮะก็ไปติดตาม
ไปกดติดตามไว้นะครับ โอเคประมาณนี้
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาหาดอนนะฮะพามาหาดอนว่า FC สอบถามมาเยอะนะครับผมก็ตอบว่าคือยุ่งบ้านจริงๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ผมเองที่พามาอัปเดตช้าหน่อยก็มีงานติดตั้งข้างนอกข้างต่างจังหวัดบ้างนะฮะก็ อย่าลืมติดตามทั้ง2ช่องนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแล้วก็วิถีไทยบ้านนะครับเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเห็นมาหากันเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวขวัญก็คงจะกลับมาอยู่บ้านเดี๋ยวเนาะ
ผม แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์กับนงเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
อีกไม่นานใช่ นะฮะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ